ไม่รู้จะพูดยังไงเขาเก่งจังเลยอ่ะเขาเก่งจนเรารู้สึกว่าแบบเขาเก่งเกินนักร้องหลายๆคนไปนะเอาจริงๆ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mashermaster เหมือนเดิมนะครับและวันนี้เราจะมาทำการ recap เพลงอีกแล้วแต่เป็นการ recap แบบที่ไม่ใช่เป็นการ recap จากตัวศิลปินนะครับแต่เป็นการ recap จาก Youtuber ท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อช่องว่า torwai คุณ torwai เนี่ยเป็น Youtuber ที่เปิดช่องมาได้ไม่นานนะครับแล้วก็มีไอเดียที่ create มากคือการร้องเพลงไปแล้วก็ทำกับข้าวไปคราวนี้เนี่ยตอนที่เมลเข้าไปขอเขาทำคลิปอะครับมียอด Subscriber อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เกือบเกือบ สามหมื่น ผ่านมาไม่กี่วันยอด Subscribe ของเขาอะครับ เจ็ดหมื่น กว่าจะ แปดหมื่น แล้ววันที่ on คลิปก็น่าจะประมาณแบบเกือบแสนละมันก็มีหลายคลิปนะครับที่คุณ torwai อะได้ทำการ cover ไว้แต่เพลงนี้มันรู้สึกว่ามันพิเศษมากๆเพราะว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนคนนี้มีความเก็บรายละเอียดในการร้องเพลงร็อกได้แบบสุดยอดจริงๆต้องบอกก่อนว่าคุณ torwai ไม่ได้เป็นนักร้องมาก่อนนะครับคุณ torwai เนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นฟรีแลนเซอร์นะครับเป็นช่างภาพอะไรเงี้ยก็ถ่ายภาพถ่ายงานบ้างทั่วไปอะไรเงี้ยจะสังเกตได้ว่าการจัดองค์ประกอบภาพในคลิปวิดีโอของเขาค่อนข้าง work เลยทีเดียวแสดงว่าเขามีของอยู่ประมาณนึงคราวนี้เราจะมาโฟกัสกันที่เรื่องของการร้องเพลงละเพราะว่าเป็นช่อง recap เพลงเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอ recap ที่เป็นเรื่องของการร้องเพลงละกันมาดูกันว่าคุณ torwai จะร้องเพลงออกมาเป็นยังไงบ้างกับเพลงยื้อของวง flure ครับ โอ้ ขึ้นต้นมาก็ว้าวแล้วนะเสียงเบลเมื่อกี้อะเงย เนี่ยคือดีมากเลยนี่คือความเป็นแบบว่าร็อกเกอร์มากๆเลยคุณ torwai น่าจะมี inner ของความเป็นแบบว่าวัยรุ่นใน generation ปี สองพัน แล้วเขายังเก็บความทรงจำนั้นได้อยู่นี่คือวิธีการ recall ที่ดีนะครับของคนที่เป็นนักร้องเนี่ยถ้าเขา recall ความทรงจำหรือ recall ประสบการณ์หรือว่าซ้อมบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้มันง่ายขึ้นการ recall มาใช้นี่ก็จะง่ายขึ้นนะครับโอเคมาดูต่อว่าเขาจะเริ่มร้องแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ ชอบการที่มีเสียง ambience เป็นแบบว่าเสียง ผัดหมู
ก็เพราะเวลาที่ผ่านมา
ว้าว
เธอได้ทำให้ชีวิตฉันมีคุณค่า
โอ้ดีอันนี้ดีเลย
แต่เมื่อเวลาที่เปลี่ยนไป ใจของเธอก็เริ่มห่างออกไปช้า
โอ้โหเผ็ดมาก พริกที่อยู่ในกระทะที่คุณTORWAIทำกับข้าวอยู่อะเผ็ดไม่เท่าการเบลเสียงของเขาเมื่อกี้นะเขาเบลได้ร็อกแบบร็อกสุดๆอะทำให้เราแบบว่า touching ถึงความรู้สึกของความเป็นวง Flure ประมาณนึงเลยอะเก็บรายละเอียดดีมาก มั่นใจว่าคุณTORWAIต้องเป็นแฟนตัวยงของวง Flure เหมือนกัน แล้วเสียงที่ออกมาเมื่อกี้มันเป็นการผลิตเสียงได้แบบ perfect ในหลายๆจุดอะการเบลการอะไรต่างๆอย่างเงี้ยดีรายละเอียดดีไปหมด แล้วชอบ inner ของการโฟกัสให้แบบว่าการร้องอยู่บริเวณแบบบริเวณช่วงกะโหลกด้านหน้า เขาเรียกว่าช่อง mix อะไรเงี้ย มีเสียง mix หลายจุดที่เรารู้สึกว่าคุณTORWaiทำได้ perfect จังเลย มาดูต่อว่าเขาจะมาร้องท่อน bridge ยังไงนะครับ
แค่อยากจะมีเพียงบางคำที่บอกให้เธอไม่จากไป
โอ้
อยากบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร
มีใครได้ยินเสียงคำว่ารักเมื่อกี้ไหม มันออกมายากนะ โคตรยากเลย คุณTORWaiทำได้แบบง่ายดายทุกอย่างง่ายดายไปหมดแล้ว inner ในการแบบว่าบิวจินตนาการที่ร้องเพลงไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยคือสุดยอดมาก คุณTORWaiเป็นคนที่น่าสนใจมาก ผมจะกด subscribe ไว้ในทุกช่องทางเลย
ว่าเวลามันยังเดินไปสู่ความจริงที่ปวดใจอยากฉุดรั้งยังเอาไว้ไม่อยากให้เธอไปจนนาทีสุดท้าย
high note ของเขาว่าโหดจังเลยอ่ะเขาทำได้ไงวะ ตอนที่ร้องเนี่ย ของที่อยู่ในกระทะอ่ะ มันจะต้องฉุนมากแล้วร้องได้ขนาดนี้คือสุดยอดมาก ชอบการเอาหูฟังเอาไมค์อะไรอ่ะ มาวางไว้ตรงหน้า โอ้คนนี้คือโคตรพิเศษอ่ะ
ฉันก็รู้สักวันต้องจบลง และชีวิตก็คงกลับไปเหมือนเก่า
คือเป็นการ recap ที่ยากที่สุดตั้งแต่เคยทำมา เพราะต้องฟังไปด้วย แล้วโฟกัสด้วยว่าการทำกับข้าวเขาอะเขาจะทำมันออกมาแล้วกินได้ไหมอะแล้วเห็นจังหวะที่เขาร้องเพลงไปแล้วผัดหมูไปอะคือหมูในกระทะก็กำลังจะสุกพอดี <laughs> จังหวะมันใช่ใช่ไปหมดทุกอย่างท่อนเมื่อกี้ก็ร้องดีด้วยแหละเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอโฟกัสตัวเองให้ดีก่อนพอรู้สึกว่าเริ่มโฟกัสหลุดจากการร้องเพลงแล้วไปไปสนใจการผัดน่าจะผัดกะเพราของเขาแล้วตอนเนี้ยกะเพราหมูชิ้นเออ
ยื้อฉันยังไม่ให้เธอจากไป
ชอบคำว่ายื้อของเขาจังเลยเมื่อกี้ ยื้อฉันยื้อมีการเปลี่ยนรูปคำเล็กน้อยเมื่อกี้เมลอาจจะลองไม่ถูกโน้ตเท่าไหร่นะเขาทำได้ดีกว่าเยอะมากเปลี่ยนคำว่ายื้อเป็นเยอะอ่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ใช้กันเริ่มจะเห็นกันเยอะแต่ว่าเป็นยื้อที่แบบมี echo อ่ะมีมี echo และมี dynamic ในเสียงของเขาด้วยอ่ะอันนี้คือเก่งเก่งเลย
จะฉุดรั้งไว้ให้เธอไม่ไปจาก เรา
โอ้ โน้ตเมื่อกี้เรา เอาคำว่าเรากับคำว่าฮึมมารวมกันแล้วก็ใส่ไวเบโต้ด้วยแล้วก็เหมือนกับจะเบลเสียงขึ้นไปด้วยโอ้หลายเทคนิคบ้าคุณTORWAIคือเก่งมาก เติมน้ำปลานิดนึง
ทุกครั้งที่ฉันจะตัดใจ
โอ้
ไปให้ห่างให้ชีวิตเธอได้เริ่มใหม่
ย <laughs>
ทุกครั้งฉันเองก็หนักใจ
เออ
เมื่อตัวฉันเมื่อใจฉันไม่ยอมรับ
โอ้ ว้าวว้าว <laughs> จังหวะเนี้ยกระทะต้องฉุนมากแล้วนะแต่ยังร้องต่อได้อะเขาไปได้ทุกช่องเสียงเขาเก่งมากเลยจะบอกว่าการร้องเพลงอ่ะคือการออกกำลังกายประเภทหนึ่งการฝึกร้องเพลงก็คือการบังคับให้ร่างกายเราอ่ะเคลื่อนไหวอวัยวะที่อยู่ภายในทางเดินเสียงทั้งหมดอ่ะเคลื่อนไหวได้โดยแบบว่ามีประสิทธิภาพที่สุดคุณTORWAIทำได้ perfect หลายๆจุดเลยนะแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขจังเลยที่ได้ดูคลิปนี้เพราะคลิปนี้นอกจากเราจะโฟกัสที่การร้องเพลงของคุณTORWAIแล้วอะเรายังชอบการแบบว่าการสไตล์การทำอาหารของเขาด้วยอะเพราะเรารู้สึกว่าเขามี inner ทั้งการร้องเพลงและการทำอาหารไปในเวลาเดียวกันอะเจ๋งโคตรเจ๋ง
แค่อยากจะมีคำบางคำจะบอกให้เธอไม่จากไปอยากบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไรแต่ว่าเวลามันยังเดินพิสูจน์ความจริงที่ปวดใจอยากฉุดรั้งยังเอาไว้ไม่อยากให้เดินไปจนนาทีสุดท้าย
โหด โอ้ โห เฮ้ย ไอ้หนุ่ม <laughs> ชอบ inner ของการแสดงออกของเขาอ่ะโคตรดีเราจะเห็นว่าในหลายๆครั้งที่เราดู เอ็ม วี เราจะไม่เห็น inner การมันในอารมณ์อ่ะเพราะหลังๆมันก็จะเป็นการแบบว่าถ่ายสตูดิโอสลับไปมามันไม่ค่อยได้เห็นคอนเสิร์ตนะคือช่วงหลังๆตั้งแต่มีโควิดมาเราจะไม่ค่อยได้เห็นการแสดงออกหรือว่าการ performance บน on stage เยอะนักนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถ่ายอัดเทปเอาแต่เนี่ยคุณTORWAIทำได้สดมากแล้วมี inner แบบที่ถึงมากในการแบบ express มันออกมาโคตรสุดยอดเลยอะ
ฉันก็รู้สักวันต้องจบ ลง และชีวิตก็คงกลับไปเหมือนเก่า โอ้เยอะฉันยื้อไม่ให้เธอจากไป จะฉุดรั้งเอาไว้ให้เธอไม่ไปจากเรา
โอ้ หลายๆ ครั้งที่เราจะเห็นว่าช็อตที่เขาดึงไมค์อย่างเงี้ย การดึงไมค์ของเขาก็ดูเป็นมืออาชีพนะ เพราะเขารู้ว่าตรงไหนที่มันจะแบบว่า over scale ไมค์เขาดึงออกถูกจุดถูกจังหวะไปหมดเลย ไม่รู้จะพูดยังไงเขาเก่งจังเลยอ่ะเขาเก่งจนเรารู้สึกว่าแบบเขาเก่งเกินนักร้องหลาย ๆ คนไปนะ เอาจริง ๆ เก่งเกินไปอ่ะ รายละเอียดการดึงมือการ inner คือเราจะบอกว่า ไม่ว่าจุดไหนที่เรา pause ในเพลงของเขาอะเราว่าเรา cap เอามาทำอะไรได้เยอะมากเลยนะหมายถึงว่าจังหวะไหนที่ pause ไปแล้วแบบรู้สึกเราอยากจะพูดอะไรถึงผู้ชายคนนี้เราก็จะพูดได้เยอะมากเลยนะเก่งจังเลยอ่ะพี่
พยายามจะลืมเท่าไรแต่หัวใจมันยังไม่ยอมที่จะรับ
โอ้
ชีวิตของฉันมันหมดความหมายจึงอยากคอยเราขอร้องให้เราเริ่มใหม่อีกครั้ง
เขาไปเอาแรงมาจากไหนอะเมื่อกี้คือต้อง support เยอะมากเลยนะการร้องเสียงสูงขนาดนั้นของผู้ชายต้อง support เยอะมากจะเห็นว่าเขาแอ่นตัวอย่างเงี้ยการแอ่นตัวเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้การ support มันง่ายขึ้นแต่ง่ายขึ้นแล้วมันใช้เวลาแบบว่าหลายวินาทีขนาดนั้นอะอันนี้ก็ต้องแบบฟังเยอะซ้อมเยอะฝึกเยอะแล้วต้องมีพรสวรรค์ติดตัวมาด้วยประมาณหนึ่งด้วยนะ คนเล่นกีตาร์ก็เล่นเก่งเถอะ ช่วงโซโล่ก็คือผัดข้าวเอ้ยผัดกะเพราต่อ โอ
แค่อยาก้จะมีบางคำจะบอกให้เธอไม่จากไปอยากบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไรแต่ว่า
เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้อ่ะแทบจะไม่มีดนตรีเลยแต่การร้องของเขาอ่ะโฮบรรยากาศทั้งหมดได้ดีมากเลยนี่ถ้าเกิดว่า background หรือ foreground ของเขาไม่ใช่กระทะและไม่ใช่ห้องครัวนะนี่จะเป็นคอนเสิร์ตที่แบบดีมากๆเลยนะแล้ว inner ของคนข้างล่างเนี่ยก็คือถ้าไม่กระโดดตัวโยนก็คือตีกันยับข้างล่างเลยนะเพราะมันส่งมากส่งจิตวิญญาณสุดๆ
เวลามันยังเดินพิสูจน์ความจริงที่ปวดใจอยากจะรักยังเอาไว้ไม่อยากให้เดินไปจนนาทีสุดท้าย
โคตรดีตอนนี้เขาใช้การแบบว่าวิ่งไปแตะ high note หลายรอบมากถ้านับไม่ผิดน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า รอบแล้วแล้วแรงไม่ตกเลยสิ่งที่เป็นอุปสรรคกับเขามากที่สุดน่าจะเป็นกลิ่นของเครื่องในผัดกะเพราแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเขาเลยลองได้แบบว่าต่อเนื่องดีลมดีจังหวะดีอาจจะแสบตานิดหน่อยจากเครื่องผัดกะเพราแต่เขาก็ยังทำทุกอย่างได้แบบว่าอยู่ในบรรยากาศที่เหมาะสมมากๆ
ฉันก็รู้สักวันต้องจบลง และชีวิ
ใส่ใบกะเพราแล้ว
ต ก็คงกลับไปเหมือนเก่า
ชอบจังเลยอ่ะ
ยื้อฉันยังไม่ให้เธอจากไป จะฉุดรั้งไว้ให้เธอไม่ไปจากเรา
ชอบความเย่ของเขามากเลยอ่ะเขาเย่ แล้วมีการแบบโฮไมค์ให้ไมค์อ่ะมี inner เดียวเขาคือเขาบังคับให้สถานการณ์ทุกอย่างของเขาอ่ะมี inner แบบเขาอ่ะคือคนคนนี้มหัศจรรย์มากนะเจ๋ง โอ้ใส่กะเพราอีกโอ้
ยื้อ ฉันยื้อ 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 ยื้อ ฉันยื้อ
เอาพี่
ฉันยื้อ
จังหวะ dead air เมื่อกี้คือเผ็ดมากเพราะเขากำลังจะส่งแบบแรงไปให้ถึงจุด peak ที่สุดของเพลงแล้วอะเรามาดูกันว่าเขาจะเอาเพลงนี้อยู่จนจบวินาทีสุดท้ายไหมปะ เมื่อกี้กี่วินาทีก่อนเป็นการลากเสียงที่โคตรยาวและสูง มากๆอยากให้หลายๆคนที่แบบเป็นผู้ชายเสียงสูงได้มาดูคลิปนี้จังเลยอยากให้พี่สงกรานต์ได้ดูนะอยากให้แบบคิววง flure ได้ดูว่าคนคนนี้เป็นคนที่มหัศจรรย์อีกคนนึงอะทำกับข้าวยังไงให้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ดูคลิปนี้ดิโคตรเจ๋ง โอ้ยจังหวะเมื่อกี้อ่ะถ้าอยู่ในครัวแถวบ้านจริงๆคนหลังบ้านนี่คือด่าแล้วนะเขาดึงไมค์ออกไปไกลมากนั่นแปลว่าแรงที่ส่งออกไปแล้วก็ความดังของเสียงอ่ะจะต้องแบบเยอะมากๆเลยเขาใช้กล้ามเนื้อร่างกายเขา support การร้องเพลงของเขาได้โคตรจะเทพจะจบละวรรคสุดท้ายไป inner ก็คือไม่แผ่ว ห้านาทีแล้วอ่ะเขายังโฮทุกอย่างอยู่หมดเลยอ่ะ กับข้าวก็เสร็จด้วย ระหว่างดนตรีโซโล่ไปก็คือเป็นจังหวะที่เบาแก๊สเบาไฟปิดแก๊สเรียบร้อยห้านาทีผัดกับข้าวเสร็จ โอเคก็จบด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็กับข้าวก็เสร็จก็คือผัดกะเพราหมูชิ้นก็คือ finish เป็นที่เรียบร้อยขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ <laughs> เราชอบมากเลยอ่ะเพราะว่ามันทุกอย่างมันแบบว่า relate กับคอนเซปต์ของเขามากเขาคิดมาดีมากแล้วเราชอบจังเลยอ่ะเขามีเพจด้วยนะเพจเขาชื่อว่าเพลงอร่อยมากใครไม่รู้จักก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะสุดยอดมากมันทำให้เรารู้สึกถึงคำพูดใน Ratatouille อ่ะที่บอกว่าไม่ใช่ทุกคนจะเป็นศิลปินได้แต่ศิลปินจะมาจากที่ไหนก็ได้อะคุณ torwai เป็นหนึ่งในคนที่ อยู่ที่ไหนเขาก็เป็นศิลปินจริงๆอ่ะเราชอบนะเราชอบความเป็นศิลปินในตัวคนคนนี้จังเลยเขาเป็น beyond คำว่านักร้องไปแล้วอะเราอยากเห็นคนคนนี้มีผลงานเพลงแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นซุปเปอร์สตาร์อีกคนหนึ่งกำลังจะเกิดและคุณภาพเขาถึงความเป็นซุปเปอร์สตาร์จริงๆทั้ง Inner Outer แล้วก็ Performing รวมทั้งถ้ากับข้าวเขาอร่อยด้วยเขาจะเป็นเชฟอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองเลยโอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคลิปไหนที่อยากให้เมล recap นะครับก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างได้เลยคุณคิดเห็นยังไงกับคลิปของคุณTORWAIนะครับก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้แล้วก็อยากให้คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งในคลิปที่เป็นความสุขของคุณในช่วงนี้นะครับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ